สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศ จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามได้เลยค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศนะครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็คือ อธิบายการเคลื่อนที่ของอากาศระหว่างบริเวณที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันโดยใช้แบบจำลองนั่นเองครับ
곰 세 마리가 한 집에 있어. 아빠 곰, 엄마 곰, 애기 곰. 아빠 곰은 뚱뚱해. 엄마 곰은 날씬해. 애기 곰은 너무 귀여워. 윽스 윽스 잘한다. 곰 세 마리가 한 집에 있어. 아빠 곰, 엄마 곰, 애기 곰. 아빠 곰은 뚱뚱해. 엄마 곰은 날씬해. 애기 곰은 너무 귀여워. 윽스 윽스 잘한다.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me.
อธิบายผลการทดลองนะคะ พบว่าเมื่อจี้ธูปไปที่ท่อ ควันธูปจะเคลื่อนที่ไปทางขวดที่เป็นน้ำอุ่นนะคะ แล้วเกิดการหมุนเวียนไปยังขวดที่เป็นน้ำเย็นสังเกตจากการเคลื่อนที่ของควันธูปในขวดค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ ความกดอากาศของขวดทั้งสองใบไม่เท่ากันส่งผลให้อากาศเคลื่อนที่และหมุนเวียนของอากาศจากความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำค่ะ